สวัสดีนักเรียน วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่อง อุปสงค์ อุปทาน แล้วก็ราคาดุลยภาพ ของรายวิชาชั้นม.5 สาระเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็ให้นักเรียนฟัง รู้ความหมายของอุปสงค์อุปทานและราคาดุลยภาพ ความหมายของอุปสงค์ก่อนนะคะนักเรียน อุปสงค์นะคะหมายถึง ความต้องการของ ผู้ ซื้อนะคะผู้ซื้อนี่ก็คือพวกเรานั่นเองก็คือผู้บริโภคเราเป็นผู้บริโภคคือความต้องการของผู้บริโภคนะคะเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเราต้องการซื้อสินค้า ซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มอย่างนี้นะคะนั่นก็คืออุปสงค์แต่ทีนี้ความหมายของอุปสงค์เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าสินค้าราคาถูกผู้ซื้อก็จะซื้อมาก อย่างเช่นสมมุติว่านักเรียนคะปากกาด้ามนี้นะคะแท่งละ1 บาทนะคะถามว่านักเรียนเนี่ยต้องการซื้อเยอะไหม เยอะเยอะใช่ไหมคะลูกคราวนี้เมื่อต้องการซื้อเยอะแปลว่า ราคา1 บาทซื้อเยอะมันก็คือเป็นไปตามกฎของอุปสงค์ถ้าราคาถูกผู้ซื้อก็จะซื้อเยอะนะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่าราคาแพงสมมุติว่าครูบอกว่าเมื่อกี้นี่ปากกาด้ามละ1 บาทตอนนี้ครูเป็นปากกาด้ามละ100พวกเธอจะซื้อไหมก็ไม่มีใครซื้อนั่นก็คือเป็นไปตามของกฎอุปสงค์ก็คือถ้าราคาแพงพวกเธอก็จะไม่ซื้อใช่ไหมคราวนี้ มาดูอีกอย่างมันต้องควบคู่กันไปเมื่อมีอุปสงค์เราต้องพูดถึงอุปทานด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเทียบให้ดูอุปทานคืออะไร ก็คือความต้องการ ของผู้ขาย หรือผู้ผลิตนั่นเอง คืออย่างไรคะนักเรียนเขาบอกว่าความต้องการของผู้ขายก็คือผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องการผลิตสินค้าที่มันราคาแพงมาใช่ไหมคะแต่เมื่อผลิตราคาแพงเนี่ยผู้ซื้อก็ค่อนข้างที่จะซื้อน้อยดังนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่า ผู้ขายเนี่ยผลิตมาเนี่ยก็ต้องการกำไรแต่ เมื่อผลิตมาต้องการกำไรมากมันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าผลิตราคาแพงนะคะนักเรียนคราวนี้มันจึงเกิดอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมานั่นคือราคาดุลยภาพ หมายถึงอะไรหมายถึง เส้นอุปสงค์ และเส้น อุปทาน มาตัดกันณจุด ใดจุดหนึ่ง นั่นคือความต้องการของผู้ซื้อกับผู้ขายมาตัดกันก็คือเป็นราคาดุลยภาพก็คือทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยสามารถซื้อขายกันได้ในราคาตามที่ต้องการนะคะนักเรียนอย่างเช่นอะไรบ้างนักเรียนลองมาดูอย่างเช่นเขาบอกว่าปีนี้ให้นักเรียนพิจารณาดูดีกว่าเนาะว่าปีนี้เงาะราคาถูกมาก ชาวสวนจึงลดปริมาณการขายพื้นปริมาณการปลูก เงาะลง อันนี้เป็นอุปสงค์หรืออุปทาน ก็เฉลยว่าเป็นอุปทานเพราะว่าถ้าลด พื้นที่ลงเงาะก็จะลดลงแปลว่า ผู้ผลิตก็จะผลิตมีน้อยแล้วคนซื้อก็ต้องการ มากแล้วก็ราคาสินค้าก็จะแพงขึ้นนะคะ อย่างเช่นอีกอันหนึ่งนะคะปกติน้ำองุ่นขวดละ25 บาท สมใจจะซื้อวันละ1ขวดแต่วันนี้ราคาลดพิเศษจำหน่าย2ขวดราคา25 บาทสมใจจึงได้ซื้อเพิ่ม ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นอุปสงค์หรืออุปทาน ก็เฉลยมาว่าเป็นอุปสงค์เพราะว่าเมื่อสินค้าถูกทุกคนก็ต้องซื้อเพิ่มอยู่ดีใช่ไหมคะก็เป็นอุปสงค์ อีกอันนึงนะคะ เขาบอกว่าระดับสินค้าที่ปริมาณของเส้นอุปสงค์เท่ากับอุปทานก็คือราคาดุลยภาพ นะคะ คราวนี้ อีกอันนึงเช่น เขาบอกว่า ในช่วงใกล้ฤดูฝน สดใสได้เพิ่มกำลังราคาผลิตร่ม และเสื้อกันฝนขึ้นเพื่อให้ทันในช่วงฤดูฝนที่จะถึงอันนี้เป็นอุปทานเพราะว่า เมื่อถึงเทศกาลหรือถึงอะไรเนี่ยผู้ผลิตก็จะรีบผลิตสินค้าออกมาเพื่อให้ทันเท่ากับผู้ต้องการก็คือเป็นอุปทาน นะคะ วันนี้คงไม่มีอะไรนะคะเดี๋ยวครูจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอุปสงค์ก็คือความต้องการของผู้ซื้อ ส่วนอุปทานก็คือความต้องการของผู้ขายนั่นเองส่วนราคาดุลยภาพก็คือ เส้นอุปสงค์และเส้นอุปทานมาตัดกันณจุดใดจุดหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็คงจบเรื่องอุปสงค์และอุปทานราคาดุลยภาพแค่นี้ ครั้งหน้าก็คงจะเจอกันในกลไกของราคาต่อไปนะคะ ขอบคุณ